สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคลองเตยสตรีทศึกสลัมไฟครั้งที่ สิบ Happy Birthday เสี่ยซันนี่ เอื้อเฟื้อสถานที่โดยชุมชนล็อกหนึ่งสองสามมาดูนักสู้ทางฝั่งซ้ายมือของผมชื่อว่า
เก้าครับ
มาจากไหนครับ
สวนพลู
มาจากสวนพลูนะครับ ผู้ชกของเขาชื่อว่า
นัทครับ
มาจากไหนครับ
คลองเตยครับ
นัทคลองเตยสวนพลูกับคลองเตยนะครับ เจอกันในกติกามวย สากลหนึ่งยกสามนาที ไม่โจมตีท้ายทอยและแนวกระดูกสันหลัง เชื่อฟังคำสั่งของกรรมการขอเชิญกรรมการจักรีมาครับ
อ่าใส่สัญญาณด้วยเตรียมพร้อมสองคู่สุดท้ายและท้ายที่สุด
พร้อม เอาไว้คลองเตยสวนพลูอีกทีเลย มันแก้กันไม่หาย เอาหน่อยตั้งใจมือจะตกมือจะตกมือจะตก
โอ้โห
อย่าหันหลัง
ระวังระวัง
มือจะตกตั้งการสูงสูงตั้งการสูงสูง
แหมไม่ลงกระดิกด้วย
เอานะตั้งการสูงสูงนะ เอาเลยผลปูเดินผลปูเดิน
โอ้
เอาแล้วโอ้ยสนุกคู่นี้สนุกคู่นี้สนุก
มึงทีกูที
คนละทีเอาคืนโดนไปแล้วโดนไปแล้ว
ก็มาดิวะ
เอามาเองเป็นไง
เอ้
มวยไปต่อนี่
เอ้ มาดิกูไม่เจ็บหรอก
อย่าให้เสียคลองเตยอย่าให้เสียคลองเตย
ก็มาเด
ยืนให้ได้ยืนให้ได้ยืนให้ได้ ยืนระยะให้ได้ เอาสวนปูเดินสวนปูเดิน ไอ้
เอาเลยเอาเลยหัวหรือก้มก้มแล้วมองไม่เห็น
เอา อย่าหันหลังอย่าหันหลัง มือจะตกมือจะตกมือจะตก
ถึงก็นับได้ ระวังให้นิดนึง โอ้โห เจ็บได้รับบาดเจ็บ เกิดอาการบาดเจ็บกันครับ อ่าชูมือให้